SANA หรือ SANA Biotechnology บริษัทที่กำลังเขียนนิยามใหม่ของคำว่าการรักษาโดยใช้เซลล์เป็นยา SANA สร้างเซลล์บำบัดที่ซ่อนตัวจากภูมิคุ้มกันได้ เรียกว่าเทคโนโลยี Hypo Immune Cell เซลล์ล่องหน ช่วยให้ผู้ป่วยไม่ต้องกินยากดภูมิคุ้มกันอีกต่อไป ผู้ป่วยเบาหวานประเภทที่ หนึ่ง รายแรก สามารถผลิตอินซูลินได้เอง หลังฉีดเพียงครั้งเดียว โดยไม่ต้องพึ่งยากดภูมิ นี่คือครั้งแรกที่โลกพิสูจน์ว่าเซลล์ Hypoimmune ทำงานได้จริง ราคาหุ้น SANA พุ่งกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังอีริกแจ็กสันบอกว่านี่อาจเป็นหุ้น ร้อย เด้งตัวต่อไป ถ้าเทคโนโลยีนี้รักษาผู้ป่วยเบาหวานทั่วโลกได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์บริษัทอาจมีรายได้กว่า เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์ ซี อี โอ บอกเลยว่าเหลือแค่ทุน ความปลอดภัยและขนาดเท่านั้น บริษัทที่ไม่เพียงรักษาโรคแต่กำลังเปลี่ยนกฎการแพทย์ทั้งระบบ หากสนใจข่าวสารหุ้น หรืออยากให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม StockNova เพื่ออัปเดตข่าวหุ้นทุกวัน